มาอัปเดตราคากันต่อกับเครื่อง PS5 หลังจากวันที่ สิบเก้า มีนาคมผ่านพ้นไปกับการจองรอบที่ สาม คนทั่วไปอย่างผมกับ skill โชคทางด้านการจองน้อยๆ ก็ยังคงจองไม่ได้อยู่อีกเช่นเคย และผมเองก็ได้ทำการเข้าสำรวจราคาที่ห้างเมกาพลาซ่าหรือว่าทางสะพานเหล็กนะครับ เช่นเดิมเหมือนทุกๆครั้ง หลังจากการจองรอบ สาม ผ่านไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสถานการณ์ในห้างเมกาพลาซ่าขอบอกไว้เลยนะครับว่าคนเยอะมากๆจริงๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาซื้อเกมเท่าไหร่นะครับ เท่าที่สำรวจ ส่วนมากจะมาเดินดู figure หรือว่าเดินซื้อพวกโมเดลต่างๆกัน แต่ผมขอไม่บันทึกภาพเยอะนะครับ เพราะว่าบรรยากาศร้านค้าตอนที่ผมเข้าไปสำรวจสอบถามราคาเครื่อง PS5 ดูแล้วบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะแบบมาคุมาคุนิดหน่อยนะครับ ตามความรู้สึกของผมเอง มาเข้าเรื่องของตัวราคา PS5 กันนะครับ ราคาก็ยังคงปรับตัวลงมาเล็กน้อยจากรอบ สอง ที่ผ่านมานะครับ ที่เคยเอาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆ ก็คือราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ถ้ามีเทคนิคแบบคิดนานหน่อย ชั่งใจจะเอาดีหรือไม่เอาดีนะครับ บางร้านก็อาจจะมีแอบลดราคาให้นะครับ ประมาณ ห้าร้อย บาทได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำการบ้านมานะครับ หรือว่าไม่ได้สืบราคาที่อื่นมา ก็อาจจะพอใจกับราคานี้แล้วก็ได้นะครับแต่ถ้าเราทำการบ้านมาเมื่อลองเทียบกับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ กับทางกลุ่มพ่อค้าฝั่งโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่ม ไลน์ หรือว่ากลุ่ม Facebook นะครับ ราคาที่เขาขายเครื่องที่เขาจองได้ใน PS5 ของรอบที่ สาม นี้นะครับ ราคาเขาก็จะ resale กันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ กับเครื่อง PS5 รุ่นที่ใส่ดิสได้ เรียกว่าราคานั้นค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยคราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับ กับการซื้อเครื่อง PS5 จากพ่อค้าทั้งสองแหล่งกันนะครับ ถ้าหากเราซื้อจากพ่อค้าทางฝั่งสะพานเหล็กนะครับ หรือว่าห้างเมกาพลาซ่านะครับ ข้อดีของเขาเลยนะครับ ก็คือคุณจะได้เครื่องเดี๋ยวนั้นทันทีเลย ไม่ต้องคอยให้เสียเวลา แล้วก็สามารถที่จะลอง test เปิดเครื่องได้เลยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะทำงานได้ปกติหรือเปล่า ถ้าเครื่องมันมีปัญหาก็สามารถที่จะไม่ขอรับหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะครับและข้อดีของทางฝั่งพ่อค้าจากโลกออนไลน์ล่ะครับ ข้อดีของเขาก็คือราคาที่ถูกกว่าพ่อค้าจากร้านเกมสะพานเหล็กค่อนข้างมากเลยทีเดียว แล้วคราวนี้เรามาดูข้อเสียนะครับของการซื้อจากพ่อค้าทั้งสองฝั่งกัน มาเริ่มกันที่ทางร้านสะพานเหล็กกันก่อนเลย หรือว่าห้างเมกาพลาซ่านะครับ ข้อเสียที่ผมเจอนะครับก็น่าจะมีเพียงแค่ข้อเดียวก็คือในเรื่องของราคาที่บวกมาค่อนข้างแพงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและถ้าเป็นข้อเสียของทางฝั่งพ่อค้าจากโลกออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ นั้น ข้อเสียนั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าทางร้านสะพานเหล็ก ข้อแรกเลยนะครับ ก็อาจจะโดนการยกเลิกหรือว่า cancel จากผู้ขายนั้นได้ทุกเมื่อ ไม่มีการการันตีได้เสมอไป อาจจะวันนี้อาจจะรับปากไว้นะครับว่า เราได้แน่นอน แต่ก่อนจะถึงวันที่ได้เครื่องอาจจะโทรมาบอกว่าการขอยกเลิกอาจจะเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ และข้อต่อไปก็คือการถูกหลอกให้โอนเงินนะครับเพื่อมัดจำสินค้าราคาเครื่องกันก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเชิดเงินนั้นหายไปเลยนะครับ โอกาสนี้มันก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นก็ควรซื้อกับคนที่มีตัวตนจริงๆนะครับ แต่ก็คงตอบยากได้มากจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีโปรไฟล์ก็ค่อนข้างดีนะครับ มีความน่าเชื่อถือ แต่ก็อาจจะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกัน มันก็เหมือนกับการวัดดวงกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ซึ่งมันก็จะแลกมากับราคาเครื่องที่ถูกกว่าหลายพันบาทนั่นเอง และข้อสุดท้ายก็คือการซื้อไปแล้ว ส่วนมากเขาก็จะไม่รับคืนกันนะครับ เมื่อรับของจ่ายเงินเรียบร้อย แล้วเอาไปเปิดเครื่องที่บ้าน เกิดเกิดว่าเครื่องมีปัญหา เปิดไม่ติด หรือว่าใส่แผ่นดิสไม่เข้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้เราทำการต้องไปเคลมกับทางโซนี่กันเอาเอง ส่วนมากจะเป็นแบบนั้น และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารนะครับของเครื่อง PS5 ในประเทศไทยหลังจากการจองรอบ สาม หมดลงนะครับ ส่วนเครื่อง PS5 จะเข้าสู่สถานการณ์ปกติเมื่อไหร่นั้นทาง aconztv ก็จะเกาะติดข้อมูลมาให้เป็นระยะระยะ สวัสดีครับ